หนาเท่าไหร่นะครับผมถ้าโดยรวมเลย สามมิล นะครับผมถ้าโดยรวมเลยสามมิลนะครับผมดูดีๆนะเนี่ยหนามาก อ่าว่าถ้าของแข็งเจอกับของคม ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาตัดครึ่งกันก็คือจะพับแบบนี้ นะครับก็คือจะพับอันนี้นะครับผมถ้าเหล็กขนาดนี้ทดลองได้เลยนะครับผมทดลองได้เลย ลองไปทดลองได้เลย แต่ว่าเหล็กใหญ่กว่านี้นะครับผมก็ถ้าจะทดลองเนี่ยก็คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะขาดอยู่แต่ว่าบินจะบินบินน้อยหรือบินมากเท่านั้นเอง
บิน
อ่ะเดี๋ยวมาลองครับผม เนี่ยคือผมจะพับครึ่งไปแบบนี้นะลวดหนามนะครับผมแล้วก็จะตัด ตัดเอาตัดช่วงนี้ ตัดช่วงดำๆนี่ก็ได้นะครับอ่าอันนี้คือไม่ใช่แบบว่าตัดมาแล้วนะครับผมยังไม่ตัดนะ
เดี๋ยว
เอาช่วงปลายตัดนะครับผมช่วงปลายตัดนะเดี๋ยวมาดูคมมันว่าจะบิ่นไหมคือคมมันหนามากทุกคน เนี่ย
อุ้ย ให้ดูคมหน่อย โอ้ my god
นี่นะครับผมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดีๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าขาดแล้ว นะครับผมขาดแล้วอันนี้คือนะครับผมถ้าตัดประมาณเนี้ยนะครับผมรับประกันได้เลยทุกคนเอาไปลองได้ เอาไปลองได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กหน